สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนิวเกอร์จะมาอัปเดตตารางการแข่งขันครับซีเกมประจำวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ 2568 ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้มีการแข่งขันด้วยกันหลากหลายชนิดกีฬาเลยทีเดียวนะครับ ไปกันที่เบสบอลกันก่อนเลยนะครับ ประเภททีมชายรอบแรกนะ อินโดนีเซียพบกับมาเลเซียเวลา 9 นาฬิกานะครับสปป.ลาวครับพบกับสิงคโปร์เวลา 10 นาฬิกานะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยของเราครับจะพบกับเวียดนามนะครับเวลา 14 นาฬิกานะครับฟุตบอลชายครับก็รอบแรกนะครับเมียนมาพบกับฟิลิปปินส์ครับเวลา 18 นาฬิกานะครับแล้วก็ทางด้านของฟุตบอลหญิงนะครับเมียนมาพบกับฟิลิปปินส์เวลา 16 นาฬิกาครับเวียดนามพบกับมาเลเซียเวลา 18 นาฬิกาจุด30 น.นะครับหรือก็ 6 โมงครึ่งตอนเย็นบ้านเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆเอ้าโปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ 5 ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าซีเกมจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้เริ่มแบบทุกชนิดกีฬานะครับพิธีเปิดเนี่ยยังไม่เริ่มแต่ว่าบางชนิดกีฬาเนี่ย ต้องเริ่มก่อนเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ยาวนานอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีชนิดกีฬาเล็กๆน้อยๆครับเริ่มมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะมีที่เราจะไฮไลท์ติดตามได้เนี่ยก็คงจะเป็นเบสบอลครับเพื่อนๆในเวลาบ่าย 2นะก็โอ๊กมองว่าในเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยเพื่อนๆดูในแอปพลิเคชัน True Vision Now ไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเผื่อหาดูเนี่ยอาจจะถ่ายก็ได้นะเพราะว่าเขามีหลากหลายช่องนะครับใน True Vision Now เนี่ยโอ๊กซึ่งโอ๊กมองว่าเราไปติดตามทางช่องทางนั้นเนี่ยพวกเราก็จะได้เขาเรียกว่ารับชมกันอย่างไม่พลาดเลยทีเดียวนะครับเพราะโอ๊กมองว่าก็เป็นอะไรที่สะดวกนะเพราะเขามีหลายช่องนะครับในแอป True Vision Now เนี่ยก็จะสามารถดูได้หลายชนิดกีฬาเลยนะครับซึ่งชนิดกีฬาอย่างเบสบอลเนี่ยโอ๊กว่าก็อาจจะมีถ่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูใน True Vision Now นะครับเพื่อนๆนะเวลาบ่าย 2นะครับส่วนรายการอื่นๆ นะครับในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีชนิดกีฬาไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอในการเปิดมหกรรมกันแบบเต็มรูปแบบเนี่ยชนิดกีฬาจะมากันหลั่งไหลกันมาเพียบเลยนะครับเพื่อนๆส่วนผลงานนะครับใน เมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานของทัพชบาแก้วของเราครับทีมฟุตบอลหญิงนะครับของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในการที่ระเบิดฟอร์มครับเอาชนะทางด้านของอินโดนีเซียไปได้8-0เลยเพื่อนๆถือว่าเป็นผลงานที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆสำหรับ ชาวทัพชบาแก้วของเรานะครับก็8-0โอ้โหดุเดือดมากๆผลงานยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับเพื่อนๆนะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปอาจจะไม่ได้ยาวครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้มหกรรมมันยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวมหกรรมเปิดแล้วเนี่ย Oaker ก็จะมาเรียกว่าจัดคลิปกันแบบยาวๆเลยจะเรื่องของการสรุปผลสรุปในเรื่องของตารางเหรียญอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยครับกับคลิปคอนเทนต์ในช่วงเวลา 6 โมงเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันซีเกมในแต่ละวันเนี่ยมีชนิดกีฬาไหนบ้างนะครับรวมถึงนะครับการสรุปเหรียญสรุปผลงานของนักกีฬาไทยในวันที่ผ่านมานะครับ Oaker จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับวันนี้ Oaker ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ